เรามีแขกรับเชิญ2ท่านที่ได้ลองใช้ไปแล้วนะครับจะเป็นคุณรัตน์นะครับกับคุณวรางคณาตอนนี้ยังเป็น
ครับ
beta อยู่แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นระบบจริงตอนนี้เราสามารถ feedback กันได้นะครับคือท่านไหนใช้แล้วติดขัดยังไงนะครับมันก็ยังเป็นการปรับเปลี่ยนได้เพราะอย่างที่เคยแจ้งไปสัปดาห์ก่อนๆคือ software เราเป็น software ที่ไม่ตายเนาะพี่ป๊อป
ครับอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยมีบางท่านที่แนะนำมาว่าอยากได้เป็นแบบขอให้มีผลทดสอบผล test ด้วยเราก็เพิ่มฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ
ก็เราพยายามไม่ให้มันนิ่งเพื่อให้มันตอบโจทย์คนใช้งานนะครับฝั่ง
ใช่ ครับ
Recruiter ฝั่ง HR มากที่สุดนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับคุณนักข่าวสวัสดีครับ
แพทวรังคณานะคะจากบริษัท MJ Bangkok Valve และ Fitting จำกัดค่ะ
ครับผม
เอ้า
ครับผมปัญจรัตน์นะครับจากอังกฤษตางูนะครับก็ผลิตและจำหน่ายเครื่องสำอางและยาครับ
ครับ โอเคครับ
ต้องถามก่อนนิดนึงว่า <coughs> ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าที่จะใช้ตัวระบบก้างปลาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคือตอนนั้นใช้วิธีการจัดการเรซูเม่ยังไงแล้วโอ้พอมันมาใช้ระบบตรงนี้แล้วมันแตกต่างยังไงบ้างกับสมัยก่อนเดี๋ยวเชิญคุณวราคณาก่อนก็ได้ครับ
ขอแทนตัวเองว่าแพทแล้วกันเนาะ
ครับคุณแพท
ค่ะคือแพทอ่ะก็คือจะคัดเรซูเม่ก่อนหนึ่งรอบเพื่อที่จะได้
ครับ
candidate ที่ตรงในระดับหนึ่งแล้วก็ปริ้นทีละคนค่ะส่งไปให้ manager พิจารณามันก็เลยจะแบบหลายขั้นตอนแล้วก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะอะค่ะ
อื ม อ๋อ
ใช้ปริ้นเอา
ใช้ระบบปริ้นนะคุณแพทนะใช่ไหมครับเมื่อก่อน
ปริ้นค่ะระบบปริ้น
ระบบปริ้น <laughs>
ของฝั่งคุณปัญจรัตน์ล่ะครับ
ก็คล้ายๆกันนะครับแต่มีทั้งสองส่วนทั้งพิมพ์ด้วยสำหรับหัวหน้างานที่ไม่สะดวกใช้อีเมล
ครับ
แล้วก็ส่งอีเมลด้วยนะครับผสมกันไปทั้งสองส่วนนะครับ
อ๋อ ครับ
จริงๆอันนี้นี่ผมให้ดูเผื่อท่านไหนลืมไปนะครับระบบก้างปลาเนี่ยมันอยู่ในตัว Super Recruit ก็สามารถจัดการได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆนะครับจนถึงขั้นตอน Hiring ทีนี้เราเปรียบเทียบกันนิดนึงคุณราคณาแล้วถ้าสมัยตอนนู้นที่เราปริ้นกับตอนนี้เนี่ยมันแตกต่างไหมแล้วมันช่วย save เวลาหรืออะไรยังไงไหมครับ
คือมันค่อนข้าง save เวลาได้เยอะมาก ต้องบอกก่อนว่าที่แต่ก่อนใช้ปริ้นนะคะ เหมือนทาง manager เองเขารู้สึกว่าเขาได้รับอีเมลมาเยอะแล้ว ถ้าเขาต้องรับเรซูเม่เยอะอีกอะไรเงี้ย มันก็เลยจะทำให้เขารู้สึกว่ามันไปล้น inbox เขา
อืม
แพทก็เลยกลายเป็นว่าโอเคงั้นแพทปริ้นให้
<laughs>
ค่ะ <laughs> แล้วก็พอมันกลายมาเป็นแบบว่าระบบก้างปลาแพทก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยมันมีระบบแบบนี้แล้วคือมันจะกลายเป็นว่าแพทไม่ต้องคอยมาปริ้นแล้วก็คอยไปเอาที่เขาโอเคแล้วมาโทรอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันง่ายตรงที่มันจบในขั้นตอนเดียวได้เลยคือพอส่งต่อไปปั๊บแพทก็บอกเขาว่าเนี่ยให้กดเลือกเลยว่าสะดวกสัมภาษณ์วันไหนแพทก็สามารถโทรไปหา
อืม
candidate ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ถามคุณแพทนิดนึงคุณแพทใช้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับถึงรับเข้าทำงานหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ปิดค่ะแต่ว่าก็คือมีคนที่รอ
ยังไม่
offer อยู่แล้วก็มีคนที่เปรียบเทียบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะถึงประมาณตรงนี้นะประมาณสีชมพู
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าฝั่งของคุณปัจจุรัตน์นะครับไม่แน่ใจว่าแล้วแตกต่างยังไงบ้างคำถามเดียวกันกับสมัยก่อน
คือก็อย่างที่คุณแพทย์บอกเนาะมันสะดวกตั้งแต่ที่เราคัดเลือกเรซูเม่แล้วพอเราได้เรซูเม่ที่เราคิดว่ามันตรงกับสเปคที่เราเปิดเนี่ยเราก็คัดเลือกเข้าไปใน shortlist พอ shortlist เสร็จปุ๊บเราก็
ครับ
cut off ก็คือเราเปลี่ยนวิธีการคือเราส่งเรซูเม่ที่เรา สนใจที่อยู่ใน shortlist ไปให้ Line Manager ทั้งหมดโดยผ่านอีเมลในระบบของก้างปลาเลย แต่ที่สำคัญเนี่ยสะดวกแล้วก็มีประโยชน์ด้วยก็คือว่าไอ้ตัวเรซูเม่นั้นเรากำหนดไปด้วยเนาะให้เขาตอบกลับเราภายในระยะเวลากี่วัน อันนี้มีประโยชน์มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการ remind ทาง Line Manager ด้วยนะครับ
แปลว่าไอตัวฟังก์ชันที่เตือนว่าต้องส่งไปในกี่วันนี้ทาง Line Manager ก็ให้ความร่วมมือ step หนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
เบื้องต้นเขาอาจจะคุ้นเคยกับระบบเดิมคือเขาอาจจะยังไม่ได้ใช้ระบบก็คืออาจจะบอกว่าสนใจคนนี้ก็ยกหูมาหาเรา
ครับ
แล้วบอกช่วยนัดคนนี้ให้หน่อยแต่เราต้องทีทเข้าไปว่าคุณก็เข้าระบบนิดนึงทำระบบหน่อยให้ตอบกลับมาทางระบบเราจะได้ดูง่ายด้วยเนาะ
โอ้อันนี้ดีมากเลยนะน้องป๊อปเพราะว่ามันจะบอกให้
ครับ
Line Manager เข้ามาอยู่ในระบบการทำงานของ HR เราก็ทำงานง่ายด้วย Line Manager ก็ทำงานง่ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทั้งสองท่านนี้ได้ลองนัด candidate ผ่านตัวปฏิทินไปบ้างหรือยังด้วยนะครับ
มีได้ลองค่ะ แล้วก็คือลองผ่านปฏิทินของทางระบบ แล้วก็มีทั้งโทรไปนัดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แบบกันตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างช่วงนี้มันจะกลายเป็นว่าสัมภาษณ์ผ่านออนไลน์เหมือนกันแพทก็ต้องส่งลิงก์ไปให้เขาเหมือนเป็นการ confirm อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอเคนะครับแล้วก็ของคุณปัจจรัตน์ใช้ไปถึงประมาณช่วงขั้นตอนไหนนะครับตอนนี้
ครับ คือล่าสุดก็จ้างงานมาได้คนตำแหน่งหนึ่งแล้วนะครับเรียบร้อย
อืม
ปิดได้แล้วตำแหน่ง
ก็ปิดได้แล้วครับเพราะก็ผ่าน process ไปเพราะว่ากระบวนการในระบบเนี่ยมันค่อนข้างใช้งานง่ายก็คือเข้าไปก็ทำตามที่ระบบบอกเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการนัดสัมภาษณ์เสร็จเรานัดได้เราก็มาลงปฏิทินพอลงปฏิทินเสร็จเราก็ดูว่า
ครับ
Line Manager ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเราก็เลยโทรเช็คทาง Line Manager ด้วยว่าคุณเห็นนัดไหมเห็นอะไรไหมเขาบอกเขาเห็นหมดนะครับคือเราเดินตามระบบก็รู้สึกว่ามันใช้งานง่ายไม่ยาก
ครับก็ว่าไปตาม flow นะครับจริงๆถ้าท่านอื่นที่ฟังอยู่ไม่ต้องผ่าน
ใช่ครับ
Line Manager ก็ส่งให้บุคคลที่เกี่ยวข้องได้นะครับส่งให้หัวหน้าส่งให้ผู้บริหารตรงนะครับแต่ถ้ามี Line Manager ก็จะคล้ายๆกันก็จะมี
ใช่
เตือนนะครับแล้วก็จริงๆอยากให้ทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับคุณรังคณากับคุณบรรจรัตน์ก็เดี๋ยวเชิญคุณรังคณาก่อนก็ได้ครับ
ครับ
ระบบก้างปลาค่ะเป็นระบบที่ใช้งานง่ายแล้วก็รู้สึกว่ามันจบทุกอย่างในขั้นตอนเดียวอะค่ะแล้วก็ไม่ต้องมาแบบว่า record ต่างหากแยกเพราะว่าในเนี้ยก็มี report มาอยู่แล้วนะคะ
มี report ด้วย
มี report ให้อยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
คือแพทก็สามารถดูได้เลยว่าอ๋อเรานัดไปแล้วกี่คนมีทั้งหมดกี่คนอย่างเงี้ยค่ะ
ของฝั่งคุณบรรจรัตน์ครับมีอะไรทิ้งท้ายเพื่อนๆ recruiter ไหมครับ
ก็ฝากไปนิดนึงว่าประโยชน์ของการทำระบบดีเราเป็นลูกค้าของ JobTopGun มาก็หลายปีแล้วนะครับก็เห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตลอดแต่ว่าก็ประทับใจใน
ครับ
beta ที่เป็นเวอร์ชันก้างปลานี้ที่จะใช้เป็นเวอร์ชันจริงผมว่าประโยชน์ที่ได้รับก็คือเราลดระบบงานที่เป็น manual ลงไปแล้วก็มาใช้บนระบบซึ่งผมว่ามันเข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันที่เราใช้ระบบดิจิตอลอะไรต่างๆที่เข้ามาก็ได้ประโยชน์เยอะแล้วก็เห็นภาพของการทำงานที่ชัดเจนแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ถ้าสมมติว่ามีหลายคนที่เข้ามาร่วมแชร์ในองค์กรเนี่ยเราก็จะเอาไปวิเคราะห์เรื่องของ
อืม
KPI เรื่องของ efficiency ในการทำงานได้ด้วย
ครับ
ครับ
ฝากไปด้วยแล้วก็ใช้งานง่ายครับขอบคุณครับ
จริงๆทั้งสองท่านถ้าติดขัดอะไรยังไงก็จริงๆแจ้งทางทีมงานไว้ได้นะครับเพราะว่าจริงๆเราก็ยังเขาเรียกว่า continue ที่จะ develop ตัวก้าง
ใช่
นี้ให้มัน effective ที่สุดสำหรับคนใช้นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็เอาใจช่วยการหาคนนะครับ
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมแชร์นะครับในส่วนของตัว ประสบการณ์ในการใช้ตัวก้างปลาของเรานะครับ
ครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
สำหรับท่านไหนที่ฟังอยู่เอ๊ะลืมก้างปลาไปแล้วหรือเปล่าก็สามารถเข้าไปใช้ได้นะครับเพราะว่าถ้าใครที่ใช้บริการ
ครับ
JOBTOPGUN อยู่แล้วนะครับก้างปลามันอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับกด switch ไปใช้ก้างปลาได้เลยแล้วก็ flow ก็จะเป็นในลักษณะเหมือนเมื่อสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็น shortlist ไล่ไปเลยส่งให้คนที่เกี่ยวข้องลงปฏิทินจนถึงขั้นตอน hiring นะครับแล้วก็อย่างที่บอกตอนนี้ยังเป็น
ครับ
beta อยู่เพราะฉะนั้นก็อยากให้มาลองใช้กันนะครับแล้วก็สามารถ feedback ได้ด้วยแล้วก็จริงๆมันมี report ให้ด้วยนะครับนะก็จะได้ดูได้ว่าเอ๊ะเรา
ใช่
search มากี่คนคน apply มากี่คนผ่านกี่คนตกกี่คนไปวิเคราะห์นะครับไป
ครับ
analyze ตัว report ตัว KPI อะไรได้เลยนะครับเหมือนที่ทั้งสองท่านแจ้งเมื่อสักครู่นะฮะ